Hi Hi สวัสดีค่ะ นิ่มนะคะ วันนี้นะคะ นิ่มก็จะมาอ่านบทความเกี่ยวกับการใช้ชีวิตให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังนะคะ ซึ่งผู้แต่งบทความนี้นะคะ ชื่อว่าเอฟพราติดนะคะ นิ่มนะคะ เอาบทความ 10 ข้อนี้นะคะ มาจากหนังสือเล่มนี้เองค่ะ ซึ่งเป็นหนังสือของเดลคาร์เนกี้นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ มีชื่อว่าวิธีชนะทุกข์และสร้างสุข โอเคค่ะ เรามาฟังกันเลยดีกว่านะคะ ข้อที่1นะคะ เพื่อวันนี้ข้าพเจ้าจะมีความสุขได้ยอมรับกันแล้วว่าคำพูดของอับราฮัมลินคอล์นประโยคหนึ่งเป็นความจริง นั่นคือมนุษย์ทุกคนจะมีความสุขมากน้อยแล้วแต่ใจ เราความสุขเป็นสิ่งที่อยู่ภายในไม่ใช่ภายนอก 2 เพื่อวันนี้ข้าพเจ้าจะปรับปรุงตัวเองให้เหมาะสมในสายตาของคนทั่วๆไป แต่ไม่ใช่ปรับปรุงด้วยการถือเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่ ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับครอบครัวของข้าพเจ้า ธุรกิจของข้าพเจ้า โชคชะตาของข้าพเจ้า แล้วแต่จะมาสู่ข้าพเจ้าในภาวะใด 3 เพื่อวันนี้ข้าพเจ้าจะเอาใจใส่ต่อร่างกายของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะออกกำลัง ดูแล บำรุง แต่จะไม่กระทำในสิ่งที่ทำให้โทษหรือปล่อยปละละเลย ทั้งนี้ก็เพื่อร่างกายของข้าพเจ้าจะได้เป็นเครื่องจักรสำหรับใช้ข้าพเจ้าโดยสมบูรณ์ 4 เพื่อวันนี้ข้าพเจ้าจะพยายามกระทำจิตใจให้เจริญงามยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าจะศึกษาบางสิ่งบางอย่างที่เป็นประโยชน์ ข้าพเจ้าจะไม่ยอมเป็นคนขี้เกียจโดยปล่อยใจให้อยู่ว่าง ข้าพเจ้าจะอ่านหนังสือที่จะช่วยกระตุ้นให้เป็นคนขยันหมั่นเพียร เกิดสติปัญญาและรู้จักสำรวมตน 5 เพื่อวันนี้ข้าพเจ้าจะบำเพ็ญกรณีสัก3อย่าง ข้าพเจ้าจะช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่ให้ผู้ที่ข้าพเจ้าช่วยเหลือรู้ตัว ข้าพเจ้าจะทำอะไรสัก2อย่างที่ข้าพเจ้าไม่ชอบทำตามที่วิลเลียมแยมแนะนำไว้เพื่อบริหารจิตใจ 6 เพื่อวันนี้ข้าพเจ้าจะทำใจให้ปลอดโปร่ง ข้าพเจ้าจะทำหน้ายิ้มแย้มเบิกบานเท่าที่ข้าพเจ้าจะสามารถจะแต่งกายให้สะอาดเรียบร้อยเท่าที่ข้าพเจ้าจะกระทำได้ จะพูดด้วยสำเนียงอ่อนโยน จะมี อากัปกิริยาสุภาพ จะยกย่องชมเชยผู้อื่น จะละเว้นการวิจารณ์หรือพยายามเอาผิดกับสิ่งใดๆ และจะไม่พยายามสั่งสอนและตักเตือนใครๆทั้งนั้น 7 เพื่อวันนี้ข้าพเจ้าจะพยายามอยู่สำหรับวันนี้เท่านั้น โดยจะไม่เป็นทุกข์เรื่องการงานและปัญหาใดๆในวันข้างหน้าและวันหลัง การงานทั้งหลายข้าพเจ้าจะทำให้เสร็จภายในเวลา 12 ชั่วโมง เพราะการทิ้งค้างไว้จะเป็นเหตุให้ข้าพเจ้ามีกังวลไม่รู้จักสิ้นสุด 8 เพื่อวันนี้ข้าพเจ้าจะมีรายการว่าชั่วโมงหนึ่งข้าพเจ้าจะกระทำอะไรบ้าง ข้าพเจ้าอาจจะไม่ทำตามรายการนั้นครบถ้วนก็ได้ แต่ข้าพเจ้าจะพยายามทำให้ครบ การมีรายการเช่นนี้จะช่วย กำจัดสิ่งอันไม่พึงปรารถนา2ประการ คือการทำด้วยความฉุกละหุกและลังเล 9 เพื่อวันนี้ข้าพเจ้าจะหาเวลาเงียบๆ อยู่คนเดียวสักครึ่งชั่วโมงสำหรับพักผ่อนหย่อนใจระหว่างครึ่งชั่วโมงนี้ ในบางครั้งข้าพเจ้าจะระลึกถึงพระเจ้า เพื่อได้เกิดความหวังสำหรับให้ชีวิตของข้าพเจ้าก้าวหน้าสูงขึ้นบ้างตามสมควร 10 เพื่อวันนี้ข้าพเจ้าจะไม่กลัวสิ่งใดๆทั้งสิ้น เป็นต้นว่าไม่กลัวว่าจะไม่มีความสุข ไม่กลัวว่าจะไม่ได้รับความชื่นบานสำราญใจ ไม่กลัวว่าจะไม่ได้รับความรัก และไม่กลัวว่าคนที่ข้าพเจ้ารักจะ รักข้าพเจ้าหรือไม่ ก็บทความนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะสำหรับใครนะคะ ที่ฟังแล้วอาจจะฟังไม่ทัน นิ่มอ่านเร็วเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็สามารถย้อนฟังได้บ่อยๆนะคะ นิ่มเชื่อค่ะว่าสำหรับใครที่ได้ฟังแล้วก็ได้ปฏิบัติตามบทความนี้จริงๆนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่า จะมีความสุขมากขึ้น แล้วก็มีความทุกข์น้อยลงนั่นเองนะคะ สำหรับบทความนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ แล้วเจอกับนิ่มคลิปใหม่นะคะ ก็คือคลิปหน้านั่นเองค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับ วันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ